3 เทคนิคในการกรอกฟอร์มตม.7 นะคะ เทคนิคแรกก็คือวันที่ในการที่อยู่ข้างบนนะคะ จะต้องตรงกับวันที่คุณยื่นนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เองเขาจะยึดถือว่าคุณน่ะมีการยื่นแบบวันที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอย่าทำแบบวันที่อื่นนะคะ เทคนิคที่ 2 นะคะทำจากเป็น PDF ไฟล์ค่ะ ซึ่งถ้าคุณทำเป็นอาชีพ คุณต้องใช้เป็น PDF ไฟล์ในการแก้ไขฟอร์ม เพราะเนื่องจากว่าในปีต่อๆไปเนี่ยคุณสามารถที่จะเอาฟอร์ม PDF ไฟล์นั้นนะกลับขึ้นมา edit แล้วก็แก้ไขแค่บางข้อมูลเท่านั้นเอง มันจะทำให้คุณน่ะ save เวลามากขึ้นนะคะ เทคนิคที่ 3 นะคะ ก็คือก่อนที่จะไปยื่นงานเนี่ยให้โทรตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่เสมอนะคะว่าถ้าในกรณีที่เราไปยื่นงานในต่างท้องถิ่นนะคะ ไม่ได้แบบว่ายื่นงานในที่ประจำเพราะว่าเวลาที่คุณเป็นทำธุรกิจในด้านนี้แล้วเนี่ยคุณจะต้องไปยื่นได้หลาย ๆ ที่ ไม่ว่าจะเป็นตม.กรุงเทพตม.ภูเก็ตตม.เชียงใหม่ หรือตม.ที่อื่นนะคะดังนั้นเทคนิคในการที่คุณจะต้องไปทำลักษณะแบบนี้เนี่ยคุณจะต้องโทรไปถามสอบถามในพื้นที่ก่อนว่าเขาในการเขียนฟอร์มเนี่ยให้เขียนฟอร์มมาเป็นเขียนด้วยลายมือหรือให้เขียนด้วยเป็นคอมพิวเตอร์ได้นะคะ เพราะว่ามีหลาย ๆ ที่เนี่ยไม่อนุมัติให้ทำเป็นแบบฟอร์มเป็น PDF ไฟล์เข้าไปคือเขียนด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ ต้องให้ชาวต่างชาติเนี่ยกรอกด้วยมือเท่านั้นนะคะ อันนี้คือ 3 เทคนิคง่าย ๆ ถ้าคุณจะประกอบอาชีพในการทำวีซ่า Work Permit ค่ะ ติดตามที่เพจครูชมมี่นะคะ ครูชมมี่จะมาสอนเทคนิคในการที่จะทำให้คุณมีอาชีพในการต่อวีซ่า Work Permit แล้วก็สอนวิธีการดีๆ ฝากติดตามครูชมมี่ที่ไทยวีซ่าอินเตอร์ค่ะ